โอ้ ผู้ใดพาเอาลิ้นคือหนาวที่นั่นเนี่ย
หุบปากมึงอะอย่าพูด โอ้
ย่านไผ่ไม่ย่านย่านยี่เวอร์เนาะ
ลานย่านคอย ละแพนย่านคอยแต่ว่าละเพิ่นซื่อ
โอ้ยได้ใช้เราเห็นหน้าเข้ามาเป็นแมนเห็นหน้าเข้ามาเป็นแมนหรือมันเป็นเพิ่นบ่หรือว่าสู้ผู้ใดส่งยิ้มให้นิดน้อยยำยำบ่ได้เป็นคนงามสำสาวชาวบ้านบางไม่บางอายาบางคำหันกันสิเอาเงินไว้ไปจ้างหมองอื่นจะได้ใจเอ่ยติ๋มบ่เคยสนใจไปจนแบ่งเงินแสนสาวแป้นสาวแป้นยิ้มหวานสาวแป้นสาวแป้นยิ้มหวานบ่เห็นไปจานสาวบ้านนั้นเลยพี่จ๋าอย่ามาตีกันเลยพี่จ๋าอย่ามาตีกันเลยอย่ามัวย่อยๆบอกเคยยิ้มโยยวนคุณค่าคุณค่าคุณค่าคุณอย่ามาหน้าด้านมือบอลสงสัยรักใครก่อนจึงกลับไปนอนกอดหมอนวุ่นวายจึงกลับไปนอนกอดหมอนวุ่นวายสงสัยไอเสนาไปยิ้มก่อนสงสัยไอเสนาไปยิ้มก่อนเอามานอนคิดเด็ดละเห็นหน้าบ้านติมขอแต่ยิ้มทุกเมื่อยามเล่นบ่จำเป็นมาย่อยกคนคือน้องเห็นไปจองผู้สาวห้องบ้านไผ่ไปจองผู้สาวห้องบ้านไผ่ทั้งสาวน้องสาวในน้องใสไปเที่ยวมาเห็นเพียงหน้าสิมาขอยิ้มง่ายเพียงหน้าสิมาขอยิ้มง่ายน้องบ่ขายดอกยิ้มแทงไม่ผู้เดียวที่เกี่ยวมาเห็นหน้าของติมจะซื้อไอติมหวานเย็นหลอกลวงเด็กน้อยนั้นจะคอยติดบ่วงเด็กน้อยนั้นจะคอยติดบ่วงถึงมันช้ำสวงก็เป็นบ่วงมัดใจ ติมอยากจะยิ้มให้ใครอย่าได้มาห้ามปรามติมเลยคุณหวังมาคุกเติมฉันเคยจะเด็ดไปเตยไปลงเอยกัญชา มาเห็นน้องเอาของฝากต่อมาเห็นน้องเอาของฝากต่อน้องบ่ขอรับไปถึงให้บ่เอาคุกเข่ากราบลงสาบานต่อหน้าสงสารไอ้สาบานเจ้าพ่อพี่ป่ารู้ว่าสมพอเดี๋ยวพี่หักคอลอกอเทวาไม่จ้างใครเป็นสักขีคุณพี่บอกกล่าวเทวายังกล้าสาบานต่อหน้าฟังคำสัญญาเข้ามาผ่าลงต่อพ่อเพียงนั้นอยากให้ป่าลงทันแต่หอดป่าป่าใช่เอใช่เอ่ยใช่เอ่ยตายในหน้ากวงยังสิได้เฮ็ดติน้อยไอ้น้อยน้อยไอ้น้อยจะผู้น้อยติงสิงน้อยติงสิงขันบ่มินสดติมเสียสิบของหวานก่อนงานก็ยังใหญ่ ก่อนงาน ก็ยังได้
สำหรับท่านที่อยู่ภายรอบนอก ซื้อบัตรเดิน